วันนี้เพิ่งได้ของมานะครับ เป็นไอ้งั่ง พิมพ์สังฆวานร นี่ครับ ดูครับไม่มี ตอกตะปูนะครับ ยุคแรกๆเนื้อสำริดนะครับผม สังวานสังวานเอียงนะไม่ตรง องค์นี้ครับ นี่ดูสภาพการใช้งานความเก่า อันนี้เป็นร่องรอยการใช้งานนะครับ โดนสัมผัสขอบตะเข็บต่างๆจะไม่มีให้เห็นนะครับผม <coughs> เป็นเหมือนการโดนสัมผัสแล้วก็เลือนหายไปนะครับ ตรงไหนที่อยู่ลึกๆมันก็ยังมี มันไม่ได้สึกจน มองอะไรไม่เห็นนะครับ หน้าตานี่ อันนี้เป็นด้านหลังที่โดนสัมผัสมากสุดนะครับ นี่ แต่ขนาดนะครับ การโดนสัมผัสของหน้าก็ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่เหี้ยนจน สึกจนไม่เห็นปากเห็นจมูกอะไรนะครับ มันไม่ได้สึกง่ายขนาดนั้นนะครับ เราดูสสังเกตง่ายๆนะครับ งั่งที่มันเหี้ยนจนมองไม่เห็น รอยตะเข็บต่างๆนะครับ คือ เป็นการที่ใช้กระดาษทรายขัดเพื่อให้ผิวมันเรียบเนียนนะครับผม เออเขาแต่งมานะแต่งแล้วก็หมักด้วยเหงื่อนะครับทำให้ดูดีนะครับ แต่มันไม่เป็นธรรมชาตินะครับ คราบฝุ่นคราบอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ยังมีคราบฝุ่นนะครับ นี่ นี่มันต้องมีนะครับ มันต้องมีนี่ แล้วก็ดินนะครับ ขอบฐานบางๆ ดินนะครับ ดินก็โดนขุดไปนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขา เอาไปใช้นะครับ เหมือน ใส่น้ำนะครับทำน้ำมนต์นะครับ แก้คุณไสยนะครับผม องค์นี้ นี่ ความประสบการณ์การบอกเล่าจากเจ้าของเดิมที่เขาขุดดินไปนะครับ อันนี้เป็นของจากบุรีรัมย์นะครับอำเภอสตึก เก่ามากนะครับผมดูสัมผัสเนื้อหาได้ครับ นี่ครับเบาๆนะครับ ไม่หนักครับองค์นี้ไม่หนักไม่หนัก น้ำหนักเบานะครับ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับ ดูครับความเก่าความละเอียด ความสวยงามนะเราพิจารณากันง่ายๆครับ ตรงไหนที่โดนสัมผัสเราก็เห็นร่องรอยนะครับผมนี่ โลหะนี่กับดำนะครับผม หายากกับสภาพอย่างนี้สังฆวานรไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับผมของแท้ๆเก่าๆนี่โดดเด่นนะครับคงกระพันชาตรีป้องกันคุณไสยนะครับ พวกนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนี่ สุดยอดแล้วครับพิมพ์นี้